สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Infinity Anime รายการที่เราจะแนะนำอนิเมะต่างๆ และตัวละครอนิเมะทุกท่านได้รู้จักกันสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าเหตุการณ์ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ถัดมาไม่กี่ตอน เป็นเหตุการณ์ของริมุรุนั่นเองนะครับ ออกศึกรับหน้าทัพของอาณาจักรฟานมุสนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ริมุรุโชว์ โอ พี นั่นเองนะครับหนึ่งต่อ สองหมื่น นั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามรับชมรับฟังกันเลยนะครับริมุรุจ้องมองเหล่าศัตรูทั้งสองหมื่นนายขณะที่ตนบินอยู่บนฟากฟ้าเหนือสมรภูมิรบ เขาได้แต่คิดถึงภาพของเหล่าเพื่อนพ้องที่ถูกทหารของอาณาจักรฟานมุสพรากชีวิตไป ในขณะเดียวกันเขาก็เอาแต่คิดว่าจะลงโทษผู้คนเหล่านี้ยังไงให้สาสม เขาไม่คิดแม้แต่น้อยว่าเหล่าทหารทั้งสองหมื่นนายนี้ควรค่าแก่การให้อภัย แต่เขากลับมองว่าผู้คนเหล่านั้นเป็นเหยื่ออันโอชะสำหรับการวิวัฒนาการของเขาศึกล้างตาเหตุการณ์หนึ่งต่อสองหมื่นกำลังจะเกิดขึ้น โดยที่ผู้คนเบื้องล่างไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของชีวิต จงตายซะด้วยโทสะแห่งเทพเจ้าที่เข้าทิ่มแทงเมกิดโด หลังสิ้นเสียงของริมุรุเขาก็ไล่เขตแดนเวทมนต์ Anti-Magic Area ครอบเหล่าทหารทั้งหลายไว้ แล้วก็เปิดใช้ skill ชนิดหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นเวทมนต์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาจากทฤษฎีวิทยาศาสตร์ โดยใช้แสงและน้ำเข้ามาหักเหให้เกิดความร้อน เสริมเทคนิคอัญเชิญจิตวิญญาณของน้ำและแสงเข้าไปสิงสถิตในหยดน้ำขนาดใหญ่เหนือหัวของเขา ลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าโจมตีทะลุร่างกายของผู้คนนับหมื่นชีวิตเบื้องล่าง เหล่าทหารต่างพากันล้มหายตายจากจากการโจมตีปริศนาจากฟากฟ้ามิหนำซ้ำยังถูกปิดกั้นการใช้เวทมนต์จึงทำให้ทำอะไรได้ไม่มาก ลำแสงที่มีความร้อนมากกว่าหมื่นองศายิงลงมาจากผืนนภาหลายระลอก กษัตริย์เอ็ดมาริดของอาณาจักรฟานมุสที่ประทับอยู่ในค่ายส่วนหลังของกองทัพเกิดอาการอกสั่นขวัญหายและได้แต่งงว่าเกิดอะไรขึ้นเหล่าผู้รับใช้ต่างก็พากันตื่นกลัวการโจมตีของปีศาจที่หยิบยื่นความตายเข้ามาใกล้และทันใดนั้นคนผู้หนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นนั่นก็คือลาเซนจอมเวทประจำราชสำนักที่ตอนนี้เจ้าตัวอยู่ในร่างของชาวต่างโลกผู้มีนามว่าโชโงะราเซนได้นำตัวกษัตริย์หนีออกมาจากที่ประทับส่วนพระองค์โดยใช้ทหารประจำตัวคอยคุ้มกันการโจมตีแต่ถึงจะดิ้นรนหนียังไงก็หนีไม่พ้นลำแสงปริศนาที่โจมตีลงมาแบบไม่เลือกหน้าเหล่าทหารฝีมือดีต่างก็ล้มตายลงต่อหน้าต่อตานั่นทำให้ลาเซนตื่นกลัวจนขวัญหนีดีฟอทำให้เจ้าตัวไม่ทันระวังจนถูกลำแสงทะลวงร่างจนร่วงลงไปนอนกับผืนกษัตริย์เอ็ดมาริดเหลือเพียงแค่อาร์คบิชอปจากศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมที่อยู่ข้างกายก็วิตกกังวลจนน้ำหูน้ำตาไหลจากกษัตริย์ที่สง่าองอาจณตอนนี้กลายเป็นตะลุงซกมกที่ทั้งตัวเปื้อนเขอะไปด้วยดินบนใบหน้าเปื้อนไปด้วยน้ำมูกและน้ำลายกางเกงที่สวมใส่ก็เปียกชุ่มไปด้วยปัสสาวะทันใดนั้นเหล่าทหารที่เหลือรอดต่างก็แหงนหน้ามองขึ้นไปบนฟากฟ้านั่นทำให้กษัตริย์เอ็ดมาริดและอาร์คบิชอปมองขึ้นไปตามภาพที่เขาเห็นก็คือมารตนหนึ่งที่มีปีกค้างคาวสีดำทมิฬอันใหญ่ ลอยละล่องอยู่บนฟากฟ้า เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่บ่งบอกถึงยศศักดิ์ของเจ้าตัว ใบหน้าของมารตนนั้นถูกปกปิดด้วยหน้ากากที่มีรอยแตกร้าวราวกับกำลังร้องไห้อยู่ ผมสีเงินยาวสลวยปลิวพิ้วไปกับสายลม ผู้ผู้นำของเหล่าอสูรงั้นหรือ กษัตริย์เอ็ดมาริดกล่าวขึ้นด้วยความฉงนตกใจในตอนนี้ลำแสงทั้งหลายที่เคยพุ่งลงมาจากฟ้าได้หายไปแล้ว เหลือเพียงแค่มารตนหนึ่งที่ยืนอยู่บนอากาศตนนั้น เขาคาดเดาว่ามหาเวทเมื่อสักครู่ เป็นฝีมือของคนผู้นั้นแน่นอน ริมุรุบินลงมายืนบนผืนดินที่มีกองศพเหล่าทหารนอนตายเกลื่อนอยู่ด้วยความเย็นชา เขาเดินผ่านซากศพมุ่งตรงมาหาตะลุงซกมกที่นั่งน้ำหูน้ำตาไหลอยู่แล้วถามขึ้น กษัตริย์อยู่ที่ไหน ทันใดนั้น อาร์คบิชอปเรฮิมก็พูดขึ้นด้วยความกล้า คนที่นั่งอยู่ตรงหน้าท่านนั่นแหละ คือกษัตริย์ของอาณาจักรฟานมุส ริมุรุรู้สึกไม่เชื่อสายตาตัวเอง เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่า สภาพของผู้ที่เป็นถึงราชวงศ์ปกครองประเทศใหญ่จะมีสภาพน่าสังเวชมากขนาดนี้ กษัตริย์เอ็ดมาริดรู้สึกกระวนกระวายคิดไปต่างๆ นานา ว่าจะหาข้ออ้างยังไงให้มารตรงหน้ายอมเชื่อฟังเขา ทันใดนั้น ความคิดที่ดูโง่เขลาก็ผุดขึ้นในหัวของเอ็ดมาริด เอ็ดมาริดพูดขึ้นด้วยความเอาแต่ใจตามที่ตนคิดว่าตนนั้นแค่มาเยี่ยมชมประเทศของริมุรุไม่ได้มีเจตนาจะทำสงครามแต่อย่างใด การโจมตีของชาวต่างโลกนั้นไม่ได้อยู่ในการดูแลของตนจึงต้องขออภัย และมิหนำซ้ำเอ็ดมาริดยังเรียกร้องให้ริมุรุชดใช้ค่าเสียหายที่เขาได้ก่อขึ้น โดยความที่เอ็ดมาริดได้ยินมาว่าริมุรุนั้นคือสลามที่อ่อนต่อโลก โง่เขลาเบาปัญญา เขาจึงคิดเข้าข้างตัวเองว่ายังไงตนก็คือผู้เหนือกว่า แต่ความจริงกลับไม่ใช่อย่างนั้นริมุรุอารมณ์ฉุนขึ้นมาทันทีเพราะคำพูดที่แสนจะไม่ดูสถานการณ์ของคนตรงหน้า เขายิงเวทเมกิโดออกจากปลายนิ้วชี้ ตัดแขนและขาของกษัตริย์ และหุ้มแผลเพื่อไม่ให้เลือดไหลด้วยเพลิงทมิฬริมุรุไม่อยากจะเสวนากับสิ่งมีชีวิตที่ไร้ประโยชน์ตรงหน้าเขาให้มากความ และทันใดนั้นเหล่าทหารที่จ้องมองสถานการณ์มานานต่างก็ร้องขอชีวิตจากริมุรุเพราะพวกเขานั้นได้เห็นแล้วว่ากษัตริย์เอ็ดมาริดไม่สามารถโน้มน้าวมารตนนั้นได้เลย แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น โดยที่เหล่าทหารที่เหลือเกือบหมื่นชีวิตไม่ทันได้ตั้งตัวริมุรุเปิดใช้ skill ผู้ไร้เมตตา skill ที่จะพรากเอาชีวิตผู้ที่หวาดกลัวต่อริมุรุไป เหล่าทหารเกือบหมื่นนายล้มตายลงอย่างกระทันหันแบบไม่เคยมีมาก่อน ราเซนที่แกล้งตายยิ่งหวาดกลัวต่อตัวตนของริมุรุขึ้นเรื่อยๆ เขาได้เห็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ด้วยตนเองเป็นครั้งแรกในชีวิตหลายร้อยปีบบ้านาเจ้านี่ไม่ใช่ตัวตนที่มนุษย์มิอาจจะต่อกรได้แล้ว หรือต่อให้ผู้มี unique skill หลายคนมารุม ก็คงจะเอาไม่อยู่ เขาได้สำนึกแล้วว่าพวกตนนั้นผิดที่มาจุดชนวนก่อให้เกิดจอมมารตนใหม่ ลาเซนได้แต่คิดว่าจะหนีจากตรงนี้ยังไงดี ตัดมาที่ริมุรุ ที่หลังจากพลากเอาวิญญาณของเหล่าทหารทั้ง สองหมื่น นายไป เงื่อนไขการวิวัฒนาการเข้าสู่ตระกูลจอมมารก็บรรลุวัจนะแห่งโลกเปล่งเสียงดังก้องไปทั่วผืนฟ้า สติของริมุรุรางเรือนเพราะร่างกายกำลังเข้าสู่โหมดวิวัฒนาการไปสู่อีกขั้นของเผ่าพันธุ์กำลังเข้าสู่โหมดวิวัฒนาการเมล็ดพันธุ์แห่งตระกูลมารถูกเตรียมพร้อมสำเร็จเมื่อปัจเจกนามริมุรุเทมเพสวิวัฒนาการสำเร็จจะทำการแจกจ่ายกิฟต์ให้กับเหล่าอสูรที่อยู่ในวงวานเทศกาลเฉลิมฉลองกำเนิดจอมมารได้เริ่มขึ้นในที่สุดเหตุการณ์นี้ก่อกำเนิดจอมมารที่แท้จริงตนใหม่ตัวตนที่จะอยู่บนจุดสูงสุดของโลกที่เหล่ามนุษย์ต่างก็รักใคร่และหวาดกลัวไปในคราเดียวกันเอาละครับเหตุการณ์ หนึ่ง versus สองหมื่น ที่ริมุรุได้ทำการล้างบางทหารของอาณาจักรฟานมุดก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งให้ผมด้วยเวลาที่ผมลงคลิปสปอยหรือสรุปเนื้อหาหรือแนะนำตัวละครต่างๆในอนิเมะทุกคนจะได้เข้ามารับชมอย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและสำหรับคลิปหน้าผมจะมาเล่าอะไรขอให้ทุกคนติดตามครับสวัสดีครับ